วุ่นแล้วสอโดนทั้งสภา สส สว ปล่อยผ่าน นายกแถลงนโยบายไม่ชี้แจงแหล่งรายได้ หลุดไร้คนทักท้วง สภาวุ่นแล้วปล่อยผ่านนายกแถลงนโยบายไม่ชี้แจงแหล่งรายได้สอผิดรัฐธรรมนูญ นายกแถลงนโยบายเข้าข่ายผิดรัฐธรรมนูญ แถมพาซวยด้วยหลังไม่คัดค้านในสภา ล่าสุดค่ะทางด้านของนายนิรชนชัยธรรม คอลัมนิสต์สายการเมืองได้มีการเขียนค่ะถึงการแถลงนโยบายไม่ชี้แจงแหล่งรายได้ แถมสสและสวปล่อยผ่านสมีความผิดยกชุด ผ่านทางสำนักข่าวอิสรา ก็มีรายละเอียดค่ะที่น่าสนใจ โดยมีรายละเอียดค่ะที่น่าสนใจประมาณว่าเมื่อวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา คณะรัฐมนตรีภายใต้การนำของนางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรี ได้มีการแถลงนโยบายต่อรัฐสภา ซึ่งเป็นขั้นตอนสำคัญตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งหกสอง ในการเข้าบริหารประเทศ อย่างไรก็ตามมีประเด็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางว่านโยบายดังกล่าวขาดสาระสำคัญ โดยเฉพาะค่ะการไม่ชี้แจงแหล่งที่มาของรายได้ที่จะนำมาใช้ในการดำเนินนโยบายต่างๆ ซึ่งเป็นสิ่งที่รัฐธรรมนูญระบุไว้อย่างชัดเจนว่าต้องทำ ในคำแถลงนโยบายที่มีความยาวถึง เจ็ดสิบห้า หน้ารวมภาคผนวก มีการอธิบายรายละเอียดของนโยบายในหลายประเด็น แต่กลับไม่มีการชี้แจงถึงแหล่งที่มาของงบประมาณที่จะใช้ในการดำเนินนโยบายต่างๆเลยโดยเฉพาะนโยบายเร่งด่วน สิบ ข้อ เช่นโครงการกระเป๋าเงินดิจิทัลวอลเล็ตที่รัฐบาล มีเป้าหมายจะนำไปใช้เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ ซึ่งคาดว่าจะใช้เงินสูงถึง ห้าแสนล้านบาท แต่ก็ไม่มีการชี้แจงว่ารัฐบาลจะนำเงินจำนวนนี้มาจากแหล่งใด กรณีนี้ทำให้เกิดข้อกังวลถึงการละเมิดรัฐธรรมนูญ เนื่องจากมาตรา หนึ่งหกศูนย์ ระบุไว้ว่า การแถลงนโยบายต้องมีการชี้แจงแหล่งที่มาของงบประมาณสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกวุฒิสภาต้องมีหน้าที่ตรวจสอบการทำงานของฝ่ายบริหาร ก็มีความรับผิดชอบในการตรวจสอบว่านโยบายของคณะรัฐมนตรีเป็นไปตามรัฐธรรมนูญหรือไม่ ในขณะที่ก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ค่ะจากหลายฝ่ายว่าสมาชิกรัฐสภาอาจจะละเลยหน้าที่ในการทักท้วงนโยบายที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญ มีการเปรียบเทียบว่าสภาควรทำหน้าที่เหมือนครูผู้ตรวจการบ้านว่าทำถูกต้องและครบถ้วนหรือไม่หากเพียงแต่รับฟังคำแถลงโดยไม่ตั้งคำถามอาจจะถูกมองว่าเห็นด้วยกับการกระทำที่ไม่ชอบโดยรัฐธรรมนูญของรัฐบาล ซึ่งไม่เพียงแต่จะกระทบต่อความโปร่งใส แต่ยังอาจทำให้เกิดความเสี่ยงต่อการถูกกล่าวหาว่าไม่ปฏิบัติหน้าที่ตามที่รัฐธรรมนูญบัญญัติ ท้ายที่สุดแล้วการแถลงนโยบายครั้งนี้ได้กลายเป็นประเด็นสำคัญที่สังคมค่ะเฝ้าจับตาโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของความโปร่งใสและการตรวจสอบการใช้จ่ายงบประมาณของภาครัฐซึ่งมีผลกระทบค่ะต่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนโดยรวม